คลิปนี้นะครับจะพามาดูนาข้าวเพิ่งปักดำใหม่นะครับ นี่ครับ เพิ่งปักดำเสร็จได้ประมาณน่าจะว่าเดือนปลายๆเนี่ยนะครับ นี่เป็นนาข้าว น่าจะเป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า 15 เนี่ย เพิ่นเคยใส่ข้าวเจ้า 15 แปลงนี้ นี่เพิ่นปักดำเอา แต่ว่ากับเสียอย่างเดียวนะครับ เพิ่นบ่ใส่ปุ๋ยนะครับ ขาดปุ๋ย ต้นข้าวก็งามอยู่ครับ แต่ว่ามีหญ้าวัชพืชขึ้น อยากให้งามต้องเพิ่มปุ๋ยนะครับ นาแปลงนี้เอาปุ๋ยมาใส่ ผมคิดว่าจะได้ข้าวหลายนะครับ ส่วนหลายพี่น้องทางอีสานบ้านเฮาบ่ได้ข้าวนี่คือปุ๋ยบ่พอนะครับ ใส่ปุ๋ยน้อยเกินไปนะครับ ปุ๋ยบ่พอในนาข้าวนะครับ นี่ยกตัวอย่างเบิ่งนี่เลยครับ มันบ่งามนะครับ คันนางามข้าวงาม มันไม่เป็นแบบนี้นะครับทุกคน มันจะกอใหญ่เหมือนข้าวผมนะครับ ที่ผมลงคลิปประจำนะครับ เมื่อเช้านี้ผมลงนะครับ ข้าวเจ้า ข้าวหอมมะลิ นี่เข้าไปดูติดตามได้นะครับทุกคน นี่ครับ ว่านาข้าวที่พอปุ๋ยมันจะเป็นแบบใด กับแบบที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยบ่พอ เว้าง่ายๆนะครับ นี่ครับ ต้องเอาปุ๋ยมาเพิ่ม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบ นี่ครับ นี่คือข้าวเจ้า ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวที่ปุ๋ยไม่พอ ไม่ได้เพิ่มปุ๋ย นี่ใส่ปุ๋ยครั้งเดียวตั้งแต่ตอนหว่าน นาใส่ปุ๋ยครั้งเดียวเป็นแบบนี้นะครับ นาหว่าน นี่ครับ บ่งาม นี่ครับ นาหลายแต่ว่าบ่ใส่ปุ๋ยนะครับ ขาดปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหลาย นามันก็งามนะครับ <laughs> นี่คือบ่ใส่ปุ๋ย ต้นน้อยนะครับ แล้วข้าวมันออกมารวงข้าวกันน้อยๆนะครับ นิดเดียวเองนี่ครับ ตามต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวมีจักใบ ตามใบ ใบหนึ่งต้นหนึ่ง แล้วต้นนี้ผมจะเทียบให้ทุกคนดูว่ามีกี่ใบ มีสี่ห้าใบเองครับ ต้นข้าวที่บ่งามครับ แบบนี้ครับ ไม่แตกกอ ต้นเดียวนะครับ หว่านลงเม็ดเดียวก็ยังเม็ดเดียวต้นเดียวนะครับ คือนาหว่านครับ นาหว่านปุ๋ยบ่พอจะไม่ค่อยแตกกอนะครับ แตกกอน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ใบสีเหลืองบ่พอ นี่ครับ